สวัสดีจ้า กะช่อง Ann Hancock นะคะ กับเอ่อมื้อนี้ก็อากาศดีนะคะก็พากันออกมาย่าง พากันออกมาเล่นนะคะ อากาศดี บ่ถึงกับหนาว แล้วก็ความร้อนบ่มีเลยนะคะ แดดออกแต่ว่า แต่ว่าเย็นบ่ร้อนนะคะ นะคะป่าที่เรามาย่างกันประจำล่ะค่ะ บักหลาบักนะแอนปอย น้องโอเว่นกับพ่อบ้านก็เล่นรถแข่งค่ะ อากาศดีนะคะเนาะก็เก็บเกี่ยวบรรยากาศหุ่นบักหลาบัก Ann Hancock อีกแล้วจ้ากะ
Mom.
หืโอเว่นถ้ากันมานั่งกินไอติมนะคะ
So small.
อากาศดีหลายมื้อนี้มึงบักหลาบ่ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ
Mmm. Gold.
มึงพระอาทิตย์เลี้ยวไปเห็นหยังเลยนะคะ
You wanna try?
อืม
No. What the heck?
นกเล็บน้ำอากาศสุดยอด สวัสดีจ้า นั่งกินไอติม เห็นโอเว่นบ่ เห็นพ่อบ้านบ่ เซฮายเนี่ย
สวัสดีค่ะ
พากันไปย่าง แล้วก็พ่อบ้านไปซื้ออาหารจีน มากินเป็น เป็นอาหารค่ำจ้ะ ง่ายๆบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวเพราะว่าอากาศมันดี แล้วบัดนี้อากาศมันก็ยังดีอยู่ แดดยังออกจัดอยู่ก็เลยพากัน มาซื้อไอติมบ่ได้เอาน้องบักมานะคะ เพราะว่าตอนแรกบ่ได้ตั้งใจว่าสิมานั่งดน
Have caramel center at the back.
Mom, have you ever dropped your ice cream and it landed, like, the ice cream?
Everybody has.
I have. But I've done that last summer. <laughs> when when I was grandma, we went to the park, I got ice cream, then dropped. It'd be amazing if it was on my head, so it would be a hat.
ไอติมจ้า
So, I remember When you bought me one of these and we ate one together.
สำบายดีกันบ่จ้า
Uh, was it bigger and had more colors?
แอนก็ สำบายดีอยู่โชคดีเฮ็ดงานกะเช้าเลิกเลิกมา
Yes, I remember that.
กะอากาศอากาศดี
Yeah, I don't remember being.
ปกติฝนตก
Yeah, it was bigger and had more colors.
ถามว่าฟันเป็นจั่งใดกะบ่ปวดดอกจ้าแต่ว่ามันหั้งเขาเอิ้นว่าหยังมันมันบ่มีน่ะแหมมันบ่มีแข้ว <laughs> ถามว่ากินได้ไปกินได้จ้าแต่ว่าก็ยังยังกินอาหารรสจัดบ่ได้นะคะเพราะว่าเขาเจ้าห้ามสองอาทิตย์แต่ว่าก็ก็กินได้อยู่ยำข้างข้างนี้เอานะคะมีน้องมันถามมาว่าพี่แอนไปถอนฟันมากินได้หรอบ่มันผ่านไปแล้วอาทิตย์หนึ่งนะคะก็กินได้กินได้แต่ว่ายำได้ข้างนี้ข้างนี้ยำยำบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีแข้วถอนออกไปซีกหนึ่งแต่ว่ามันก็มันก็มีผลเพราะว่าส่วนมากเขาใส่กำลังยำนกแลนผ่านขี่ตกป๊อกบ่เป็นปัญหาดอกจ้าเรื่องกินเขาเจ้าบ่อยากให้กินอาหารรสจัดตอนนี้เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินนำกันจ้าเดี๋ยวสิเฮ็ดแนวแซ่บๆสู่กิน เสียหาย
Hi. Beautiful day today.
อือฮึ
Dad, did my tongue make
คุณเนาะอิหยัง
Ducky.
อันอิหยังกูดกีดน่ะบ่
Quack, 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 quack.
นกเป็ดนกเป็ดน้ำพากันเล่นน้ำ
Buff Bufflehead. Bufflehead duck.
Talking about me?
หึ
<laughs>
Good.
Look like a doctor.
Hmm?
Dog doctor? Bug doctor?
Mm, no.
มีน้องเพิ่นเคยถามว่าคือบ่ค่อยเห็นคนพี่แอนอยู่นำหมู่นี่คนก็มีหลายอยู่แต่ว่าเขาเจ้า เขาเจ้าอยู่ในบ้าน
Making me sneeze.
ไว้หน้าฮ้อนๆหน้าฮ้อนก็จะสิออกมา
Oi.
มามาเล่นมาย่าง มันยังหนาวอยู่ตอนนี้
We haven't done the car wash at that place for a long time.
แต่ว่ามันบ่แออัด
I know. I need to clean the car.
Maybe we can go to the one in Parksville or we can go here because we haven't gone here for a long
เกาะ เกาะที่ พวกแอนอยู่นี่มันเกาะเกาะใหญ่เติบ
Hi. Mm. <laughs> I can't see myself.
เนี่ย
That's better. Use this for a frisbee.
เดี๋ยวไปทิ้งขยะ
Dad, frisbee!
โอ้ เอาไปทิ้งขยะไว้ไปทิ้งขยะ
Oh.
เดี๋ยวไปเห็นดอกไปแอนเดี๋ยวไปเห็นเจ้าของนั่นนะมันมันเหลี่ยม เหลี่ยมตะวันตะวันยางกินไอติมนี่กินไอติมเนี่ยตรงไปปลายเดียนมากมากจริงๆคลิปกับบ่มีหยังดอกคิดฮอดก็เลยมาเปิดหาเนาะก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดถ้าเฮ็ดกาเช้านี่บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป <laughs> บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าว <laughs> บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศ
Look at my tongue. Uh, uh, huh?
นะมึงมึงไอติมนะ
Getting blue.
Noisy bird.
นะเห็นนกปะอหย่างกบโอ้ยบ่แม่นอืมกบเขียดมีมีบ่บ่กบเขียดมีบ่ They have frog or not here?
Not in the ocean.
บ่มีดอกเนาะบ่มีดอกเนาะกบทะเล
But we have bullfrog in the ponds where the
อืม
where we took I took Owen. We have American bullfrog.
อืม
But like this.
อืม
They have one, I'll show you, from Port Alberni they catch. And he holds it and it's about like this.
อ่า
Serious.
อืม
Oh.
บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ
Too big. They eat ducks
Eh?
นี่หยัง
and rabbits.
กบน่ะบ่ eat duck
The frogs here, they're so big they eat the ducks.
กบน่ะตี eat เป็ด
Mm.
อีหลีเนี่ย
Small duck, but not.
ป้าเขาเจ้าว่า กบบ้านเขาเจ้ากินเป็ดเพราะว่า
I'll show you. I'll show you a picture. Crazy.
เห็นนั่นนกเล่นน้ำบ่นะ
Mm.
กินอาหาร จีนมาท้อง
Oh, I don't know what this is anymore.
รู้สึกว่าเป็นแปรปรวนจั่งใดก็บ่ฮู้ ลูกกันเลียไอ
You,
ติม
are you watching me lick? Let me lick in peace. Peace out.
คุณนะนก เอามาเลียให้มึงอีกก็ดู มาเลียไอติมให้มึงอีกก็ดู <laughs> เอาท้าย
You say you say.
เห็นนกเอี้ยงปะคะ เอ้ยแม่นกบ่แม่นบ่แม่นบ่ผิดอ่าเยี่ยวเยี่ยว เห็นเยี่ยวปะจ้ะ อยู่ทั้งยอดใหม่ เห็นปะคะ เยี่ยวนะคะบ่แม่นนกเอี้ยงอันเว้าผิด ไปแล้วจ้าหวัดดีค่ะ จังใดก็ขอให้สุผู้สุขคนนะคะ มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีเงินมีงานทำจ้ะ สู้ๆนะคะมื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นแม่นแน่นอนนะคะกะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเนาะงามๆสวยๆ อากาศดี กะ บ่ได้เฮ็ดคลิปกินข้าวนะคะบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวปานใด ส่วนมากสิกินเป็นอาหารสำเร็จเป็นอาหารแช่แข็งจั่งซี้ค่ะแล้วก็อาหารง่ายๆอาหารซื้อสำเร็จมากินจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวไว้มื้อใดเฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวค่อยเฮ็ดคลิปกินข้าวนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไปแล้วจ้ะ ไป ขอบคุณนะ ขอบคุณพระเจ้านะ ไป
Oh.
ขอบคุณครับ
Sweetie cup.
ขอบคุณครับนะ
No, I do that after.
โอเค
Sweetie cup, and please subscribe for my mom's channel, Ann Hancock. Thank you. And bicycle, bye bye.
อื
Um,
ม
mm, mm, mm.
เห็นคนก็ย่างผ่านไปผ่านมาบ่เห็นเขาเจ้าดอกบ่ได้จับเอาเขาเจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายเนี่ย Daddy
สวัสดีครับครับ bye bye.
<laughs> บ๊ายบายจ้า โชคดีสุผู้สุคนนะคะ พ้อกันใหม่ที่ช่อง Ann Hancock นะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นของ รถไฟฟ้านะคะหม่องเติม เติม ก็หม่องชาร์จบ่ หม่องชาร์จ